วันนี้สาวปอยบ้านนาก็พามาปิ้งปลานะคะ ปลานี้เรียกว่าปลาขาวค่ะ ปิ้งปลากินกับส้มตำเย็นนี้ค่ะ ปิ้งปลา หลังบรรยากาศฝนตกนะคะ วันนี้ฝนตกค่ะ ฝนตกค่ะท่านผู้ชม ปิ้งปลาหอมๆค่ะ เราก็ปิ้งเสร็จไปแล้วชุดแรก สวัสดีค่ะ หลังจากปิ้งปลาเสร็จ สปอย สปอยก็จะพามาตำส้มตำนะคะ นี่ค่ะ ใส่พริกลงไปเลย น้ำตาลหนึ่งช้อนค่ะ ใส่อีกค่ะ ปลายช้อน เราก็ตำพริกนะคะ ตำพริกเสร็จก็ใส่ปลาร้าค่ะ นี่ค่ะ เราเตรียมไว้แล้ว ใส่ลงไปเลย พอค่ะ เดี๋ยวเค็ม ใส่ปลาร้าเสร็จ ใส่ผงนัวค่ะ นี่ค่ะ เทลงไปเลยยั่วๆค่ะ นี่ค่ะ นัวค่ะ น้ำปลาค่ะ มะเขือเทศค่ะ มะนาวค่ะ บีบลงไปเลย บีบลงไป บีบลงไปเลยค่ะ เราก็ยั่วค่ะ ยั่วให้เข้ากันค่ะ แล้วทีนี้เราก็ใส่เส้นมะละกอนะคะ ใส่ลงไปเลย ใส่เม็ดกระถินค่ะ หรือว่าบ้านเฮาเอิ้นว่าในผักกระเสกด้วยค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ จุกๆเลยค่ะ อู้ยเยอะมากเลยค่ะ เดี๋ยวไปโรยหน้าสักนิดนึง เราก็ทำการตำกันเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ส้มตำของเราแล้วเราก็โรยเม็ดกระถิน หรือว่าในบักกะเสกป่านเฮาค่ะ พี่น้องยั่วๆค่ะ น่ากินไหมคะ สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายนะคะ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ บ๊ายบาย